เบอร์เกอร์ BRO-SIS นะครับ น่ากินมากราคา 39 บาท
โบรซิสเบอร์เกอร์อร่อยครบจบในชิ้นเดียว
โอเค
ครบ5หมู่ ได้รับสารอาหารเต็มเปี่ยมมันไม่ใช่ เศษหมูนะครับนี่มันเป็นหมูสับอย่างดี
เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกัน เบอร์เกอร์ BRO-SIS นะครับ น่ากินมากราคา 39 บาท ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคนกรุงนะครับ OSK 96 พี่ต่อทำอะไรเนี่ย
เชิญธงขึ้นสู่เสาครับเป็นอันว่าร้านนี้เปิดให้บริการแล้วนะครับตอนนี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
อันเชิญ ต้องธงชมพูฟ้านะ
ใช่ครับ
และวันนี้เรามีเมนูใหม่ครับที่จะมาแนะนำก็คือ หมู แฮมเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์หมู
โบรซิสเบอร์เกอร์ซิสเบอร์เกอร์อร่อยครบจบในชิ้นเดียว
โบรครับ โอเค
ครบ5หมู่ ได้รับสารอาหารเต็มเปี่ยมมันไม่ใช่ เศษหมูนะครับนี่มันเป็นหมูสับอย่างดี
เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะครับเราบุกมาถึงหลังร้านนะครับ เป็นการ ชั่งตวงวัด
โอเคเป๊ะเลยครับ
ทุกเบอร์เกอร์ทุกชิ้นจะต้อง
เบอร์เกอร์ทุกชิ้นต้องหนัก 55-57 กรัมเพราะว่ามันจะเวลาย่างแล้วมันจะพอดีกับขนมปังครับ ครับแล้วก็พอกัดไปทุกคำจะได้สัมผัสกับความนุ่มของหมู
นี่คือสูตรพิเศษใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นสูตรโบรซิสของน้องเปรม รุ่น117
117 อ๋อ
ใช่ แล้วก็ผมเห็นว่ามันอร่อยดีเคยไปชิม
โอเค
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูว่า เมื่อสมบูรณ์แล้วมันจะเป็นอย่างไร
ปั้นให้กลมเข้าไว้
ขั้นแรกคือ
ขั้นแรกคือเริ่มจากขนมปังเบอร์เกอร์ก่อนนะครับเราทาเนยครับทาเนย
ดูอย่างนั้นลายไหลนะครับท่านผู้ชม โอ้โห
แล้วก็เอามาจี่ให้ร้อน
เอามาจี
ตามคิวของเรานะครับ
เราให้เนยมันซึมเข้าขนมปังแล้วก็
ใช่ครับรอให้กลิ่นมันหอมตลบอบอวน
รอได้ที่ใช่ไหม
ไปทั่วทั้งขนมปัง
โอ้โห ท่านผู้ชมหลายคนคงน้ำลายไหลเลยครับต่อไปก็
ทำไปเลย
ทำงานเลยเหรอ
ระหว่างที่รออันนึงเราก็ ทำไปเรื่อยๆครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเปลืองทรัพยากร ใช้ไฟใช้เตาใช้ไฟให้คุ้มค่า ลดพลังงานโลกร้อน รอให้ขนมปังรู้สึกอุ่นๆแล้วขนมปังจะนุ่ม นะครับ
ต่อไปพออุ่นแล้วปุ๊บและนี่คือ อ๋อขนมปังใส่นี่ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
แล้วขนมปังเริ่มร้อนอันนี้มาขั้นตอน การทำหมูครับกริลหมู
หมูก้อนเมื่อกี้ที่เรา
ใช่แล้ว
โชว์ไปนะ
ตอนเมื่อกี้นี้
ตอนนี้นะครับนี่อันนี้เราทำตัวอย่างให้เป็นแค่หนึ่งอันก่อน อันนี้คือส่วนที่ยากที่สุดเพราะว่าต้องทำให้ดูดีพอดีพอดีใช่ไหม
ใช่ครับมันจะพอดีกับ ขนมปัง
ไม่หมายถึงว่าความสุข
ความสุขเราก็รอจนให้มันมีกลิ่นหอม
ของมัน
ของกระเทียมของเครื่องปรุงซอสหมักของเรานะครับ
อืม
ค่อยๆกดครับ
อ๋อมีที่กดด้วย
ใช่ กดให้พอดีกับ แป้นนี้นะครับแล้วมันก็จะได้พอดี
ไหนโชว์แป้งโชว์แป้งหน่อยกับกล้องหน่อยโอเค โอ้ตรงนี้กลิ่นยังหอมเลย
ระยะหนึ่งเดี๋ยวพอกลิ่นหอมเราก็กลับด้านอีกด้านหนึ่ง
กลิ่นหอม กลับบ้าน
กลับด้าน
<laughs>
ขอโทษเสียงดังไปหน่อย เราได้กลิ่นแล้วเริ่มได้กลิ่นไหมครับ
ได้กินแล้วได้กินแล้ว
หอมมากเลย
มันมีแบบ medium rare มีอะไรหรือว่าแล้วแต่ลูกค้า
ส่วนใหญ่เราก็ทำให้แบบ มีเดียมพอ
อืม
มันจะมีความ นุ่มมีความ มีน้ำของซอสให้รู้สึกลิ้นแตะลิ้นนะครับ
อืม โอ้กลิ่นหอมมากเลย
เดี๋ยวผมไปเอาผักก่อนนะ
โอเคพอได้หน้าเนี่ยปุ๊บก็กลับอีกด้านหนึ่ง
ใช่
โอ้โห
ดู
โอ้โห
ประมาณนี้ครับเนี่ยมีความชุ่มชื้นของน้ำซอสอยู่นะครับ
อื ม
ทุกอนูของเนื้อหมู เวอร์ไปไหมเนี่ย เนี่ยครับขนาดมันก็จะ พอๆกับปากพอเรางับเข้าไปเนี่ยมันจะมีชิ้นเนื้อหมู เข้าไปพร้อมกับขนมปัง
อืม โอ้โหกลิ่นหอมเลยกลิ่นหอมโชยมา ต่อไปเมื่อเราย่างหมูเสร็จแล้วปั๊บก็
ต่อไป ถึงขั้นตอนเริ่มห่อ ใช้ เอาขนมปัง ที่เราจี่แล้ว วางครับ ตามด้วย ผัก กาดหอม ผักกาดหอมแล้วก็หอมผัดที่เราผัดไว้ทิ้งเก็บไว้ครับหอมผัดกับเนยใส่เกลือนิดหน่อย นี่ครับหอมใหญ่ ผัดเนยใส่เกลือ ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ใส่ตามความชอบใจนะครับ
ต้องไหว้ไหม ต้องสาธุไหม
ว่า มันไม่ใช่พระไหมล่ะ
ก็มะเขือเทศไง
โอเค สาธุ
เออ
เสร็จแล้วใส่ซอสโบรซิสของเรา
ซอสเอาซอสก็สูตรพิเศษด้วยเหรอ
ครับซอสสูตรพิเศษของโบรซิสครับ
อ๋อไม่ใช่ซอสทั่วไป
ไม่ใช่ซอสทั่วไปที่หาได้ตามท้องถนน
เอาตลาด
ได้ตามท้องเรื่อง
โอ้สีอ๋อ
ใส่เข้าไปเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งอร่อยครับ นี่ครับแล้วก็ตามด้วยหมูของเรา วางเข้าไปเห็นไหมครับเห็นไหมครับกัดที่ไหนก็เจอหมูครับ
อ๋อพอดีเลยนะมันจะพอดีขนมปังเลยนะ
ใช่ไม่ มีกัดแล้วเจอแต่ขนมปังเจอแต่ผัก ตามด้วยซอสมะเขือเทศนิดหน่อยครับเพื่อชูรสชาติ ของซอสเราโอเค นี่ครับประกบ ปับ อันนี้ห่อครับห่อ
เรียบร้อย
ผมเพิ่งเรียนนะเนี่ยห่อ
<laughs> อ๋อต้องกลับด้านเนี่ยเรา
นี่ จับด้านหน่อย
อาจ
เพื่อความกระชับ
จะเงอะงะหน่อยนะฮะ
นิดนึงนิดนึง เดี๋ยวเราขายได้อันที่ล้านชิ้นมันก็จะ
<laughs> แต่คล่องแล้ว
เก่งเองฮะแล้วเราก็กดลงไปครับ กดข้างนี้ครับ ครับ เรียบร้อยครับ BRO-SIS เบอร์เกอร์พร้อมเสิร์ฟ
โอ้โห เรียบร้อย
เรียบร้อยขอบคุณที่อุดหนุนขอบคุณที่ติดตามรับชม เรารับออกงานนอกสถานที่แล้วก็รับสั่ง Delivery นะครับมีงานอะไร
เบอร์โทรศัพท์
0926989663 ต่อครับต่อ96รับประกันความอร่อย บอก เมนูของ BRO-SIS นะครับเราจะมีหมู original เป็นแบบ สูตรแรกต้นตำรับ
คือเมื่อกี้นี่ป่ะ
ที่ไม่ลองไม่ได้ใช่ครับที่ทำ
อ่า
นอกนั้นเราก็มีไก่กรอบนะครับเบอร์เกอร์ไก่กรอบชิ้นใหญ่ๆกรอบๆ
อืม
ก็อิ่ม ก็มีปลาฮอทดอกเฟรนช์ฟรายที่ขาดไม่ได้หอมทอดครับหอมทอด อร่อยมาก จิ้มกับซอส BRO-SIS แล้วก็ลืมไปเลย ว่า อะไรนะรสชาติหอมทอดที่อื่นเป็นไง
อืม
ครับ
มีเพิ่มชีสเพิ่มไข่
เพิ่มชีสเพิ่มไข่เพิ่มเบคอนเพิ่มหมู double cheese ได้หมดครับ
ราคาไม่แพงนะ
ราคาก็
เออนะ
39โอเค
เออ
ได้1 บาทกลับไปหยอดน้ำ
เอาละครับถ้าใครอยากจะลองชิมเบอร์เกอร์ BRO-SIS ใช่ไหม
โบรซิส
มาที่เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้เขาเรียกประชานิเวศพลา
ประชานิเวศ1 สแควร์ครับ
ประชานิเวศ1สแควร์เลยครับแถวประชานิเวศ
การเคหะแห่งชาติ
การเงี้ยติดกับโรงเรียนประชานิเวศเลยใช่ไหมมัธยม
ใช่ติดกับมัธยมประชานิเวศ 1
เข้ามาปุ๊บอยู่ฝั่งขวามือเลยนะครับก็จะเป็นร้านเห็นธงแน่นอนจะมีธงชมพูฟ้าอยู่
ครับ นอกจากเบอร์เกอร์แล้วก๋วยเตี๋ยวเรือก็อร่อยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่
ใช่ครับใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือยังอยู่
ยังอร่อยเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นั้นแวะกันมานะครับแวะอย่างน้อยก็แวะกันมาดูธงชมพูฟ้าหน่อยว่าสวยงามขนาดไหน
ยินดีต้อนรับ
กินก๋วยเตี๋ยวไปดูธงโรงเรียนไปร้องเพลงโรงเรียนไป
ได้บูมเลยไหม
นะ ได้ก็ควรจะบูมกันหน่อยนะ <laughs> อย่าลืมนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือและเบอร์เกอร์ BRO-SIS ของต่อ96
ครับขอบคุณครับ BRO-SIS BURGER อร่อยครบจบในชิ้นเดียว
โอเค
ครบ5หมู่ ได้รับสารอาหารเต็มเปี่ยมมันไม่ใช่ เศษหมูนะครับนี่มันเป็นหมูสับอย่างดี